นี่โปรโมเตอร์24ครับเดชเสียเดชขุขันนะ24 มีนาที่จะถึงนี้ เสียเดชขุขันครับ ต้นน้ำถอดมงคลครับน้ำมันก็เอกเดชรัตนบุรีครับ จากตำบลเบิดนะ
นี่รอตลอดครับ
<laughs> คนนี้20,000 บาทครับ แต่นี่ศรีขอรภูมิ น้ำมันนี่ตำบลเบิดรัตนบุรีครับ20,000 บาทคู่นี้
แดงนี่ดาวดังจากช่องเจ็ดสีน้องชายของสตาร์บอย
โอ้ น้ำเงินของวันลุมพินีนะไม่ธรรมดาครับ วันลุมพินีทีมของสอเอจีน้องนนท์ นะไอ้โจ้
โอ้เล่นกันหนักๆเลยครับมา ช่วงนี้นี่ว่ามวยใหญ่นี่หายากนะพี่แดงนะ เวทนี้ลอยนี้ครับ ภาคอีสานในโซนอีสานใต้เนี่ยไม่กี่ตัวครับ ส่วนกรรมการนี่ก็วีรยุทธ์เจริญสุขครับแหม หุ่นนี่ไม่ต้องห่วงครับอวบครับ อวบรอครับวีรยุทธ์ แดงนี่ขวาน้ำมือนี่ซ้ายนะครับแหมดูว่าซ้ายกับขวาครับ พอหันหน้าเข้าหากันนี่ก็เป็นมวยทางเดียวกัน ดูว่าใครออกก่อน นี่ซ้ายตามด้วยหมัดครับเสือพันธุ์ ฝั่งแดงนี่เดอะสตาร์ครับรุ่นพี่ แหมหน้าอกนี่มีรูป นกฮูกครับ นกฮูกบ้านเรานี่ก็นกเขาครับนกเขาแมว
สีบ้านพ่อสีบ้านพ่อ
ช่วงนี้เปิดค่ายใหม่ครับ นี่นักมวยเยอะครับประมาณเกือบเป็น10นั่นแหละมีรายการหมดทุกตัวแล้วตอนนี้
รับเฉพาะนักมวยครอบครัว ไม่รับคนอื่นนะเซียนสีนะ
โอ้ศอกมาครับเสือพันธุ์ครับ แม่ไม่เกรงใจรุ่นพี่ครับ เดอะสตาร์
นี่ปีเร้าใจครับผู้ใหญ่สิเกตมั่นใจ นี่ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของ ประเทศไทยแหละนะ ว่าจะเป็นปีเป็นซอครับ นี่ดูมวยก็เป็นที่หัวใจนะรุ่งมทรนะ นี่ถ้าได้ปีสดของสดสดนั้นสบายใจ เสริมสวยเห็นอยู่ได้ก็อยู่นะเสริมสวยนะอยู่ได้ก็ต้องอยู่นะ จบยกกุหลาบเพชรและกุหลาบเพชรกุหลาบทอง เพชรหนองกี
นี่
แล้วจะมีทางด้านของชาติชาย
ไอ้ เทศมนตรีอะไรที่อยู่ทาง
สิทธิปานนท์กับทางด้านของ พันวเล็ก
หาผมไว้
ชายบินบุรี
วันที่ 15 เรื่องมา 18 แล้วก็ไม่โทรบอกผมโทรก็ไม่รับสายเลย
นะ แล้วก็มีกุหลาบเพชรกับทางด้านพระจันทร์ฉาย ใช้กรรมการ
แล้วก็ใช้เพชรเกษมผมก็ไม่
จากศึกเจ้ามวยไทยเวทีมวยแสบน้อยปีสดของเวสเงียนี่แหละนะ
ว่าวันที่ 15 ผมก็จะมา เอ๊ะไม่เห็นโทรก็ไม่รับสายเลยผิดปกติเลยผมก็ไม่มาเลย
13 เมษายนครับ
ไอ้ใครนะที่ว่าลูก ไอ้ที่
โอ้นี่วงในครับแม่ก็ถือว่า
บอลน่ะบอลน่ะ บอล
แม่ส่วนสูงนี่เสือพันครับแม่ไม่ลอยนิดนึง
บอลน่ะไอ้บอล
การผ่านมวยอยู่ที่เจ้าเดอะสตาร์ครับ
ที่เป็นเทศมนตรีหรือเป็นอะไร
เด็บไปที่หน้าขาครับปิดมาแห่
กันทลงมาน่ะเขาแล้วอ่ะ โทรไปหาผม
รุ่งทองเป็นคนที่ห่างนะรุ่งทองนะ
วันที่15 แล้วเลื่อนมา 18ก็ไม่โทรบอก
การกลับมาภาคนี้ของเดอะสตาร์ครับ
ยกเลิกก็ไม่โทรบอก
นะ
ผมวันที่15ผมก็บอกให้ลุงน้องมาก็ โทร
คู่ต่อไปนี่หนุ่มเมืองจันทร์กับซุปเปอร์เอ็กซ์หนุ่มเมืองจันทร์เดิมพันมาวางด้วย
ผมก็โทรเช็คว่าอะไรอ่ะ ก็ไม่รับสายโทรก็ไม่รับสาย ผมเลยก็ไม่มา
มวยใหญ่ครับวันนี้
พอโทรหาพวกเหยี่ยวดำก็บอกว่า
สายมาตามด้วยหมัด
วันที่ 15ก็ไม่มี
แม่วงในเอาเก็บขวามาเด้งขวาคืนครับ
18 เขาหากรรมการเพชรเกษม
เดอะสตาร์ อยู่กับยุคเจริญสุขครับ
มันจะเอาไม่เอามันก็ชุดหน้าอย่าโทรบอกกันบ้างนะ
ผู้ชี้ขาดเอาแยกครับ มาสู้กันใหม่กลางเวที
คนเรา หรืออย่างอาจารย์มาเนี่ยมันก็ต้องเสียค่าน้ำมันเลย มันพวกกันทั้งนั้นเรา
แล้วก็
อาจารย์ไม่ว่าหรอก
วันที่ 17 ก็วันนี้เลยครับเอามวยไม่เปรียบเลยครับ
จะคืนจะ หาจะอะไร อาจารย์ก็ไม่ว่า
ที่บ้านสะพูครับชกวันที่ 10 นะครับ
อาจารย์ไม่เคยว่าใครหรอก
คู่มวยเนี่ยก็อัดแน่นเต็มสิทธิ์นะครับย้อนยุคนะ โอปิ่นข้าวกับดากี้สอวีระวัน นี่ขั้นต่ำ100,000 วังจันน้อยสอพลังชัยกับทางด้านของบัวลอยเกตะดงยาง เอาแม่ สุรินทร์ด้วยกันทั้งคู่ครับศรีขอรภูมิกับรัตนบุรีครับ20,000 บาทนะครับ นี่ขวามาครับรุ่นพี่ไม่ขวามาอีกเอ้า แม่กะคืนด้วยมันเอาโดนหักยังไม่ลงครับ ฝั่งแดงก็มีทั้งสอนชัยสอยิ่งเจริญการช่างครับนี่ปัจจุบันนี้ เป็นเทรนเนอร์อยู่ค่ายมวยวอเทคโนหลวงปู่สวงครับ นี่ทีมงานพ่อเลี้ยงศักดิ์ชัยคำลอย มวยใหญ่ๆมวยเก่านี่ตอนนี้มาสังกัดอยู่ที่วอเทคโนเยอะครับ
ชอบขับรถกลางคืน
อ้าวยกสามครึ่งทางครับ เล่นกันหนักๆแล้วครับ นี่เอาเข้ามา20,000ครับคู่นี้ รุ่นพี่นี่เดอะสตาร์พยายามงัดด้วยศอกเสียบ เสียไปเอาเน็บไปที่ พับในไปทีนึงเอาตั้งกระแพงครับเสือพันธุ์ เสือนี่มันต้องโหดอยู่แล้วครับ ขวารุ่นพี่ซ้ายเสือพันธุ์ เตะหัวซ้ายไปครับเสือพันธุ์ครับ
ตลาดหุ้นเปิดแล้วนี่ ซ้ายไอ้โจ้จากรัตนบุรีครับ
โอ้ซ้ายมาคือด้วยหมัดครับ
ซ้ายเอาตามด้วยหมัด
เอาว่ายังไงครับรุ่นพี่เดอะสตาร์20,000 บาทครับคู่นี้ เอาทีมซ้ายครับเสือพันธุ์ นี่27 ปีคิวเจอกับพยัคฆ์สีขอที่ขุมดิน นนนารายณ์สุรินทร์นะครับเอา วันนี้เดอะสตาร์เป็นผู้ให้คำตอบครับ ต้องบอกว่าอาวุธแต่ละดอกนี่หนักแรงครับเป็นแฟน ขวามาเดอะสตาร์เอาคืนด้วยซ้ายยังไม่โดนครับ ช่างนุ่นศรีสะเกษไม่ทราบว่ากลับหรือยัง โอ้มาตะลำตัวครับเสือพันธุ์ ขวามาไม่กล้าสวนด้วยหมัดเอา เอาขวามาเสือพันธุ์ได้ จ่อไปที่หน้าขาซ้ายของเสือพันธุ์ปัดไปครับเดอะสตาร์ เอาเอ็นขวา
เอาแล้วเริ่มมีผลมาแล้ว
เกมเปิดแล้ว
เอาแล้ว
แล้ว
เฮ้เฮ้เฮ้
นี่คือความสุดยอดครับโรตันใจ โรเดียมันโดด
แข้งขวาครับธนาของ เสือพันธุ์ แข้งใจซ้าย ตัดศอกขวา รุ่นพี่ครับ ที่ทางด้านของเสือพันธุ์จบอันสาม
หมดยกสามนะครับ
เฮ้ ยกที่ห้ายกสุด ยกสี่วะ
ยกที่สี่นะครับ
ยกสี่ยกสี่ยกสี่
เอา
ยกสี่ก่อน
20,000อยู่ฝั่งไหนครับยกสี่ครับ โอ้วันนี้แฟนๆนี่ ขนาดเหลือมวยสองคู่เอาแม่เอาเหรียญมาช่วยครับเสือพาน
เฮ้ เฮ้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  นี่สบายใจครับวันนี้นะพี่น้อง เฮ้เฮ้
เอาเสียงซอขึ้นอีกหน่อยเสียงซอขึ้นอีกหน่อย
ซอซอ
เสียงซอ เอาแม่สองล้มแล้วเดอะสตาร์ครับยกนี้
เฮ้ เฮ้ เฮ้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  สบายใจสบายใจ เฮ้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  สุดยอดสุดยอดครับวันนี้20,000ครับ หน้าแดงเดือของเดอะสตาร์ น้ำมันเสือพันธุ์ครับพันดักรัตนบุรีครับสุรินทร์เจอสุรินทร์ ยัง โอ้ยซ้ายมา
โอ้โดนสายคืนครับเอา ยกสี่ยกสำคัญครับแม่เขาบอกว่าได้ยกนี้ยกห้าชกสบายครับ
โอ้ ชิงไหวชิงพริบนะรุ่งบุทร ซ้ายน้ำมันครับ จะเป็นหมึกรัตนบุรี ใช้โอ้
โอ้ขวา
ยแข้งขวา
โอเค เลยครับ
มา
เดอะสตาร์
ออกได้ออกทำได้ก็ต้องทำครับอย่างนี้ เฮ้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  นี่สุดยอดของ ผู้ใหญ่เสงี่ยมมั่นใจครับ ปีสดสดซอสดสดอ้าวขวายังยังโอ้
โอ้
อ้าวอ้าวอ้าว
เอาแยกแยกแยกครับ
อ้าว เฮ้ เฮ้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 
โอ้ศอกขวาของเดอะสตาร์ครับเกือบไปแล้วครับเสือพัน พยายามขวางครับขวาง
ยังยัง
นี่จะหัก
ยัง โอ้
ซ้าย
ย แม่ มันเป็นไปได้นะเป็นไปได้ทุกอย่างครับมวยไทยครับ
ตอนนี้ก็ไม่ห่างครับราคาตลาดหลักทรัพย์
ชี้ไปชี้กันมา
พยายามขยับ
รุ่งบุทรชี้กันไปชี้กันมาอยู่ซ้ายต่อยซ้ายขวา ขวาเดชตา ขวา หัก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 ยัง
โอ้เข้าด้านหลังอ้าว
ยัง โอ้ ย จบยกที่สี่จบ
ท้าย เสียนยาวเป็นยังไงเนาะเสียนยาวสีลุงภูทรเป็นยังไง ยังพอเหลือติดกระเป๋าสตุ้งสตางค์ไหม ยกห้ายกสุดท้ายครับ นี่เอกสองครับ แดงเดอะสตาร์รุ่นพี่น้ำเงินเสือพันธุ์รุ่นน้อง
เฮ้ เฮ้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 สุดท้ายยกสุดท้ายครับของคู่รองมวยนะ โอ้ยเอามาครับต้องดูว่าชื่อชั้นประสบการณ์ไม่แตกต่างครับ โอ้ ออกได้ออกทำได้ก็ต้องทำครับ เฮ้เฮ้เฮ้ว่าได้ตรงอะไรครับแข้งซ้ายต่อยซ้ายเสือพันธุ์ขวา ซ้ายขวา ขวาขวาเฮ้ยขวาขวาเฮ้ยอย่านะอย่านะ ขวาเสือพันธุ์เฮ้ยอย่านะอย่างนี้อย่านะ ว่าได้ตรงว่าออกได้ออกเลยครับ แข้งขวาต่อยซ้าย
โอ้ นี่อย่าชะล่าใจครับเหลือไม่ได้ครับมวยไทย
เอาละ อย่าหลุดอย่าหลุดขวา โอ้ ต้องยุบอย่ายุบอย่ายุบกันแล้วกันครับ ว่าได้ว่าเลยครับทำได้ทำ ครับ เฮ้เฮ้ศอกไปซ้าย ศอกขวา เข้าขวาเสือพันธุ์ โอ้ เฮ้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 ว่าได้ว่าเลยครับทำได้ทำ เฮ้เฮ้ สุรินทร์เจอสุดซ้ายเจอซ้ายศอกขวามาโอ้
โอ้ ดักด้วยศอกครับทางด้านของเดอะสตาร์ครับ
ออกได้ออกทำได้ทำเลยครับ
แกเล่นขู่รุ่นน้องเลยครับ
เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้ ออกได้ออกเลยทำได้ทำเลยครับ โอ้ รอสักครู่รับที่วีรพล นพไพบัว แล้วก็ไปที่ประธานนี่ครับจงผู้ช่วยทวีธนวิไกร นพดล วีรพลคงทน ไปที่มุมแดง
เดอะสตาร์ไอเสือดาวครับ
โอ้เส้นยาแดง